วิรุตม์หนุน สส.พนิดาพรรคประชาชนอภิปรายตำรวจไม่ได้ขาดงบแต่ใช้ฟุ่มเฟือยเต็มไปด้วยการทุจริตไม่ตรงภารกิจพันตำรวจเอกวิรุตม์บอกการอภิปรายตรงประเด็นและข้อมูลต่างๆถูกต้องแล้วต้องขอขอบคุณเธอแทนประชาชนทั้งประเทศอย่างยิ่งทุกรัฐบาลและสังคมหลงทางกันมานานว่าปัญหาตำรวจเกิดจากได้งบน้อยขาดโน่นนี่คนไม่พอแต่แท้จริงตรงกันข้ามปัญหาเกิดจากโครงสร้างและการจัดองค์กรที่ซ้ำซ้อนมีการตั้งหน่วยงานและตำแหน่งนายพลนายพันแบบทหารรวมทั้งการสร้างอาคารขนาดใหญ่ที่ไม่จำเป็นต่อการทำงานรักษากฎหมายมากมายเช่นบช.ฝ่ายอำนวยการรวมทั้งตำรวจภาคและบกน. 1-9 ถ้าไม่มีหน่วยงานเหล่านี้นอกจากจะประหยัดเงินงบประมาณได้รวมปีละนับหมื่นล้านบาทแล้วการทำงานของตำรวจพื้นที่จะดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะไม่ต้องมีสายการบังคับบัญชาที่ยืดยาวโดยไม่มีประโยชน์ทั้งต่อตำรวจผู้น้อยและประชาชนในพื้นที่เช่นทุกวันนี้